แบบจำลองอะตอม เป็นผลจากการแปลผลข้อมูลของการทดลอง และนำมาสร้างเป็นมโนภาพหรือแบบจำลอง โดยมีการพัฒนาเป็นลำดับ ได้แก่ แบบจำลองอะตอมของดอลตัน แบบจำลองอะตอมของทอมสัน แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด แบบจำลองอะตอมของโบร์ และแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก โดยในอะตอมจะมีส่วนประกอบย่อย ได้แก่ โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน ซึ่งสามารถแสดงได้ด้วยเลขมวลและเลขอะตอม
จากการค้นพบนิวตรอนทำให้ทราบว่าแบบจำลองอะตอมประกอบด้วยอนุภาคฐานสามชนิด คือ อิเล็กตรอน โปรตอน และนิวตรอน เพื่อความสะดวกในการเขียนโครงสร้างของอะตอม นักวิทยาศาสตร์จึงได้กำหนดสัญลักษณ์ต่างๆ แทนอนุภาคฐานเหล่านั้นขึ้นมา คือ เลขอะตอม และเลขมวลของธาตุ เลขอะตอม จะใช้สัญลักษณ์ แซด หมายถึง ตัวเลขที่แสดงจำนวนโปรตอนที่มีอยู่ในนิวเคลียสของธาตุ อะตอมของธาตุชนิดหนึ่งจะมีจำนวนโปรตอนเฉพาะตัว ไม่ซ้ำกับธาตุอื่นๆ ธาตุชนิดเดียวกันจะต้องมีจำนวนโปรตอนหรือเลขอะตอมเท่ากัน เลขมวล จะใช้สัญลักษณ์เป็น เอ หมายถึง ผลรวมของจำนวนโปรตอนและจำนวนนิวตรอนในนิวเคลียส เลขมวลไม่ใช่มวลอะตอม เลขมวลจะต้องเป็นจำนวนเต็มเสมอ แต่มวลอะตอมอาจจะเป็นจำนวนเต็มหรือไม่เต็มก็ได้ ขนาดอะตอม ขนาดของอะตอมวัดจากระยะระหว่างนิวเคลียสของอะตอมที่อยู่ติดกัน สำหรับธาตุที่อยู่ในลักษณะโมเลกุลอะตอมคู่ รัศมีอะตอมจะถือว่าเป็นครึ่งหนึ่งของระยะระหว่างนิวเคลียสของสองอะตอมในโมเลกุล จากรูป ระยะห่างระหว่างอะตอมของคลอรีนเท่ากับ เก้าสิบเก้า พิโคเมตร ส่วนคาร์บอนจะเท่ากับ เจ็ดสิบเจ็ด พิโคเมตร โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน สามองค์ประกอบพื้นฐานของอะตอม โปรตอน หมายถึง อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็นบวก หนึ่งหน่วยมีมวลประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด เท่าของอิเล็กตรอน ซึ่งโปรตอนเป็นองค์ประกอบในนิวเคลียสของธาตุทุกชนิด นิวตรอน หมายถึง อนุภาคที่ไม่มีประจุไฟฟ้า มีมวลมากกว่าโปรตอนเล็กน้อย อิเล็กตรอน หมายถึง อนุภาคที่มีประจุไฟฟ้าเป็นลบ โดยแต่ละอะตอมจะมีอิเล็กตรอนจำนวนหนึ่งอยู่ล้อมรอบนิวเคลียสของอะตอมนั้น แบบจำลองอะตอมของดอลตัน กล่าวว่า หนึ่ง สสารประกอบขึ้นจากอนุภาคที่เล็กที่สุด เรียกว่าอะตอม มีลักษณะเป็นทรงกลมตันที่ไม่สามารถแบ่งแยกได้อีก สอง อะตอมไม่สามารถสร้างขึ้นใหม่หรือทำลายได้ สาม อะตอมของธาตุชนิดเดียวกันจะมีคุณสมบัติเหมือนกัน ในทางกลับกัน อะตอมของธาตุต่างชนิดจะมีสมบัติที่ต่างกัน สี่ เมื่ออะตอมของธาตุต่างชนิดมารวมตัวกัน จะเกิดเป็นสารประกอบ โดยสารประกอบจะมีอัตราส่วนของธาตุเป็นเลขจำนวนต่ำๆ แบบจำลองอะตอมของทอมสัน กล่าวว่า อะตอมเป็นทรงกลมที่เป็นกลางทางไฟฟ้า ซึ่งประกอบขึ้นด้วยอนุภาคที่มีประจุบวกและอนุภาคที่มีประจุลบ ซึ่งมีค่าประจุไฟฟ้าเท่ากัน สอง ประจุบวกและประจุลบของอะตอมจะกระจายอยู่ทั่วไปทั้งอะตอมอย่างสม่ำเสมอ โดยประจุลบจะฝังตัวอยู่ในเนื้ออะตอมที่มีประจุบวก แบบจำลองอะตอมของรัทเทอร์ฟอร์ด กล่าวว่า หนึ่ง ภายในอะตอมเป็นพื้นที่ว่างเป็นส่วนใหญ่ สอง เนื่องจากโปรตอนซึ่งมีประจุบวกนั้นรวมตัวกันอย่างหนาแน่น อยู่ตรงกลางของอะตอมจะเรียกว่านิวเคลียส สาม นิวเคลียสของอะตอมนั้นจะมีขนาดเล็กมากเมื่อเทียบกับขนาดทั้งหมดของอะตอม ถึงแม้ว่านิวเคลียสจะมีขนาดเล็ก แต่ก็มีมวลสูงมาก สี่ อิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสและเคลื่อนที่เป็นบริเวณกว้าง แบบจำลองอะตอมของโบร์กล่าวว่า หนึ่ง อิเล็กตรอนเคลื่อนที่รอบนิวเคลียสเป็นวงโคจร โดยมีขนาดและค่าพลังงานที่แน่นอน สอง ขนาดวงโคจรของอิเล็กตรอนนั้นจะสัมพันธ์กับระดับพลังงาน ที่ระดับพลังงานต่ำ วงโคจรจะมีขนาดเล็ก และอยู่ใกล้กับนิวเคลียส เมื่อระดับพลังงานเพิ่มขึ้น วงโคจรจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และอยู่ห่างจากนิวเคลียสมากขึ้น แบบจำลองอะตอมกลศาสตร์ควอนตัมหรือแบบจำลองอะตอมแบบกลุ่มหมอก กล่าวว่า หนึ่ง อิเล็กตรอนมีสมบัติเป็นทั้งอนุภาคและคลื่น ทำให้ไม่สามารถระบุตำแหน่งที่แน่นอนของอิเล็กตรอนได้ แต่สามารถระบุได้ว่าบริเวณใดที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอน สอง อิเล็กตรอนเคลื่อนที่อยู่รอบๆนิวเคลียสในลักษณะของกลุ่มหมอกที่มีประจุลบ ยิ่งเข้าใกล้นิวเคลียส โอกาสที่พบอิเล็กตรอนยิ่งสูงขึ้น สาม กลุ่มหมอกหรือบริเวณที่มีโอกาสพบอิเล็กตรอนจะเรียกว่าออร์บิทัล ซึ่งออร์บิทัลมีหลายรูปแบบ เช่น S P D และ F โปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน เป็นองค์ประกอบสำคัญของอะตอม แต่ละชนิดจะมีหน้าที่และบทบาทเฉพาะ ส่งผลต่อคุณสมบัติและพฤติกรรมของอะตอม การเข้าใจโครงสร้างของอะตอมนั้น จะช่วยให้เข้าใจหลักการทางเคมีมากขึ้นค่ะ